สวัสดีค่ะ นี่นะคะเราจะมาดูมันแก้วนะคะ มันแก้วจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ที่มีโอกาสได้เอาผลิตภัณฑ์ My Power Set ของเราไปใช้ที่สวนมันแก้วนะคะ ดูสิคะมันแก้วหัวใหญ่มากค่ะ สังเกตดูนะคะว่าแต่ละหัวนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณบุญถมมาจับขึ้นให้ดูนะคะ นี่บุตรทั้งคือทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะเป็นไงคะหนักไหมคะ เจ้าของสวนบอกว่าไงคะปีนี้ ได้กี่ตันนะ
ได้ไร่ละ10 ตัน
ไร่ละ10 ตัน
ใช่ ไม่เคยได้เลย
ไร่ละ10 ตัน แล้วก็โลละเท่าไหร่นะคะ
โลละ10 บาท
โลละ10 บาท แล้วมีกี่ไร่คะ
มี3 ไร่
มี3 ไร่คิดดูนะคะว่าเกษตรกรชาวสวนมันแก้วนะคะ จะได้กี่แสนคะคุณบุญถม
33 แสนป่ะ
300,000ใช่ไหมคะโอ้โห แค่เพียง3 ไร่นะคะ แล้วปีนี้นะคะ ผลผลิตออกมาเกินคาดหมายเลยทีเดียวนะคะ นี่แหละค่ะคือผลงานของ My Power Set ของบริษัท PSK 2005 ค่ะ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ